ราชสีห์ผู้สถิตอยู่ในร่างกายของข้าเอ๋ยราชสีห์ผู้ขย้ำศัตรูมาลายสิ้นที่เจตจำนวนของข้าเอ๋ยความกระหายอันไร้ที่สุดจะจำเต็มมันด้วยคมดาบของข้าจงกระเกี้ยวจงดันจงรับคำรามจงเปิดเส้นทางคุ้มเขาเลือดอันไร้สิ้นสุดยูโทปิพิกาทัว เอาล่ะถึงเวลาที่จะเริ่มการโต้กลับแล้วสินะ การที่กษัตริย์เป็นผู้นำออกไปอยู่แนวหน้ามันผิดตรงไหนก็ว่าฉันทำได้ขนาดนั้นไงฉันน่ะถึงได้อยู่ที่นี่และจะตะลงผ่านการรบตั้งแต่เริ่มจนจบยูโทปิพิกาทัว เริ่มเลยละกันตอนนี้การขับค้นหาเฮอริเกลมันเริ่มแล้วนะ ใครจะเข้าเรื่องก็ตามใจเลยเราก็ตัดคนจะกับหัวด้วยนะเอาละวิ่งวิ่ง แม้จะเป็นเหตุผลที่ดูตลกแต่ความมั่นในการแสวงหาจะกลายเป็นเส้นทางของใครบางคนในอนาคตเองแหละ ราชสีห์ผู้กัดกินร่างกายของข้าเอ๋ย ราชสีห์ผู้จะขย้ำข้าให้มาลายสิ้นเจตจำนงของข้าเอ๋ยขอและกายผูกมัดของเจ้าข้าจะแสดงมันให้ดูด้วยคมดาบของข้าจงกระหายจงภาวนาจงพังทลายจงคำรามและขีดเส้นทางในปลายสุดแห่งชีวิตยูโทปิฮิกาทัว อีกไม่นานร่างกายนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของเพลิงแดงชำระความเจ็บปวดและเสียงคร่ำครวญมันก็ทั้งเสียงแห่งความยินดีก็ไม่อาจแยกแยะได้อีกแล้วแต่หากใครจะมาขวางหน้าบ้านของข้าแล้วก็ข้าจะเผาวิญญาณของพวกมันไปพร้อมกับเสียงคำรามของข้าเองยูโทปิฮิกาทัว แม้ว่าจะถูกเพลิงแดงชำระแผดเผาจะลืมเลือนไปสิ้นทั้งอดีตและอนาคต หากแต่กายานี้ของเขี้ยวอาชาของข้าไม่อาจลืมเลือนการรบได้เรื่องแห่งราชสีห์เอ๋ยจงไปถึงจงกัดขย่ำและมุ่งสู่ปราสาทของแสงประกายนั้น อยู่ที่ตรงนั้นหรือเปล่านะศัตรูคู่ปรับช่วยชีวิตของข้าเอ๋ย